สวัสดีครับ อีกแป๊บเดียวเองนะ มันก็จะสิ้นปีละอ่า คราวนี้พอมันใกล้ๆคริสต์มาส เราก็จะขึ้นต้นคริสต์มาสกันนะ <laughs> นี่ หน้าตาเหมือนของเซ็นทรัลเวิลด์ไหม ยังหรอกเนอะยังอีกห่างไกล แต่ก็ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วล่ะณวันนี้นะ อ่ะ เราไปดูอัปเดตสินค้ากันดีกว่าครับ ไป อ่ะ มาที่มุมนี้นะครับผม มุมนี้เนี่ยเป็นมุม <laughs> ที่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะวางของโชว์ มีอะไรก็จะโชว์ไปเรื่อยเปื่อยนะครับผม อ่า แบบเนี้ย อ่ะ มีมิ้นอยู่ มีทีวีอยู่ คราวนี้เนี่ยผมไปได้อันนี้มา นี่ อ่า ตู้กดสายไหม <laughs> ตู้กดสายไหม คราวนี้มันเล่นได้ด้วยนะ เดี๋ยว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 ผมขออนุญาต เล่นให้ดู อ่า มีเหรียญอยู่ มีเหรียญอยู่ ชึบ คือวันนี้ก็จะมาเล่น อ่ะ หยอดเหรียญสิบนะ หยอดปุ๊บ กด อ่า ได้เลขหนึ่ง นี่คือวิธีการเล่นของเขา คราวนี้เนี่ย ใครที่มาที่ร้านมากับเด็กๆ และอยากให้ลูกลองเล่น ลองเล่นดูนะ นี่ลูกชายผมเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว หากต้องการเล่นบอกพนักงานได้เลยครับ เล่นฟรี อ่ะ แต่กี้เราได้เลขหนึ่งนะ เลขหนึ่งคืออะไร เลขหนึ่งคือโยโย่ นี่ ถ้าเกิดมาที่ร้านแล้วมีน้องๆมาเล่นได้นะครับผม อันนี้เล่นฟรีนะ ผมแจกให้นะครับผม แจกให้น้องๆหนูๆนะครับผม หรือผู้ใหญ่อยากลองเล่นก็เล่นได้ <laughs> ก็ไม่ได้ว่าอะไร อ่า แต่ จะแจกให้เด็กๆเป็นหลักมากกว่า อ่า เพราะว่าถือว่าใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูของสินค้าในร้านกันดีกว่า ไปกันต่อดีกว่าไปครับ อ่ะ ไปที่คันแรกเลยนะครับผม คันนี้คือ Dahon Ageless นะครับผม Dahon Ageless เนี่ยก็คือจักรยานพับได้สำหรับเด็กนะ ตอนนี้จะมีแค่สีเดียวนะครับผม คือสีฟ้าชมพู ผมว่าน่าจะเหลือเป็นคันสุดท้ายแล้วด้วยมั้ง <laughs> ตัวนี้ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม อ่ะ ถัดมามาตรงนี้ ตัวนี้คือ Mint ที เก้า ยี่สิบ ดี อ่า ยี่สิบ ดี คืออะไร ยี่สิบ นิ้วดิสเบรกนะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เป็นราคาเซลล์ลงมาแล้วนะ อ่ะ ออแตรริเบอรี่ นี่ เหลืออยู่คันเดียวคันสุดท้ายสีแดง เป็น คือว่าง่ายๆ ใครรู้จักฟิก้าริเบอรี่ ตัวนี้เนี่ยสเปคดีกว่าหนึ่ง step ก็คือมาเก้า speed นะมาเก้า speed เพราะ Figga Liberty มาแปด speed นะ ตัวนี้มาจากทุกอย่างเหมือนกันเลยเฟรมเดียวกันโรงงานเดียวกัน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย บาท มันเซลล์ลงมาเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับโละสต็อกมาจากที่โรงงานนะครับผม แต่ Figga Liberty ก็ยังมีขายอยู่นะ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ อ่ะ ต่อมาด้วย Dahon เค สาม Plus นะครับผม Dahon เค สาม Plus หลายๆคนถามว่าหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ สีแดง สีขาว ใช่ หมดแล้ว <laughs> ต้องรอของล็อตใหม่มา เหลือแต่สีเหลืองนะครับผม เหลือแต่สีเหลืองตัวนี้ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท อ่ะ Figga อาราบิเมื่อวานเพิ่งขายคันสีขาวไปจริงๆมีสามสีนะ มีเทา อ่า เทาเหลือง เทาส้ม แล้วก็ขาวน้ำเงิน อ่า มีสามสีนะครับผม ตัวนี้อยู่ที่เป็นตัวล้อ สิบหก นิ้วนะ ตัวนี้ล้อ สิบหก นิ้ว น้ำหนักอย่างเบาเลย ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะ ถัดมาคือ Dahon Curve นะครับผม Dahon Curve เนี่ย ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ได้สเปคเขาเรียกว่า เจ็ด speed อ่ะ ตัวมีบังโคลนมาเรียบร้อยแล้ว เฟรมโค้งสวยมากๆสำหรับตัวล้อ สิบหก ตัวนี้นะครับ อ่ะ ใครอยากที่จะเอาไปแต่งเนี่ย ผมว่าแต่งได้สนุกพอสมควรเลยนะ Dahon Curve หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะ Cronus อ่า จะมี สอง รุ่น Cronus พี ดี สามจุดศูนย์ แล้วก็ Cronus Tempo สามจุดศูนย์ นะครับผม Cronus พี ดี สามจุดศูนย์ เนี่ยเป็น chromoly นะ ใช้ชุดขับ อ่า Shimano Caris ทั้งกรุ๊ป อ่า แปด speed จานหน้า สอง จาน อ่า Cronus Tempo สามจุดศูนย์ ใช้ชุดขับ Caris ทั้งกรุ๊ปเหมือนกัน อ่า แปด speed จานหน้า สอง จานเหมือนกัน ตัวนี้ อ่า ราคา สอง คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผม อ่ะ ใครที่อยากได้จักรยานเด็กสำหรับตัวช่วงเทศกาลของขวัญนี้ <laughs> ฮาโลเป็นตัวเลือกที่ดีมากนะครับผม ล้อ สิบสอง นิ้ว น่า ล้อ สิบสอง นิ้ว น่ารักน่ารัก เหมาะสำหรับเด็กตั้งแต่นั่นแหละ สองขวบปลายๆ หรือ สองขวบกลางๆ สองขวบกลางๆ เนาะ อ่า จนถึง สี่ขวบประมาณนะ สี่ขวบ ห้าขวบ อ่า จักรยานเด็กต้องทำใจนิดนึงนะ ถ้าเกิดเราซื้อเนี่ยมันไม่มีทางเลยว่าหนึ่งคันใช้ตั้งแต่สามขวบถึงสิบขวบเป็นไปไม่ได้ <laughs> เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องทำใจเรื่องนี้นิดนึง อ่ะ ตัวนี้อยู่ที่ หกพันสองร้อย บาท ตัวนี้ หกพันสองร้อย บาทนะครับ ถัดมา Dahon Mil ดี เก้า Dahon Mil ดี เก้า เนี่ยจะเป็นเฟรมโค้งสวยแบบเขาเรียกว่ามันจะไม่มีเขาเรียกอะไรนะ สายระเกะระกะอยู่ใต้เฟรมอะไรอย่างนี้เลยนะ เพราะว่ามันซ่อนสายหมดตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาท มีสองสีนะครับ มีสีฟ้าแล้วก็สีไทเทเนียมนะครับผม โมเมนตัมอ่ะตัวนี้โมเมนตัมตัวใหม่นะครับผม สองศูนย์สองสี่ โมเมนตัม Park Away นะครับ ตัวนี้เป็นเฟรมซ่อนสายเหมือนกันนะ เฟรมซ่อนสายเหมือนกันอ่าโมเมนตัมเนี่ยก็คือ Giant นะครับ Giant อ่าเป็นแบรนด์ของ Giant นะครับอ่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท สนใจทักมาได้นะครับอ่ะอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังเซลล์อยู่เลยคืออ่า Mint ที เก้า Chromo คือมันใช้ ที เก้า หลายรุ่นนะจนผมงงเหมือนกันนะอ่ะ Mint ที เก้า Chromo ตัวนี้เนี่ยราคาตอนนี้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย แต่ก่อนเคยขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะ เป็น chromoly ล้อ สิบหก นิ้ว ดิสเบรกอ่ามันผมว่ามันจบแล้วล่ะ ตัวนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาท ใครสนใจทักมามี สาม สีนะครับตอนนี้ อ่ะ เราไปอัปเดตกันต่อ Mint Bob Three อ่า Mint Bob Three ตอนนี้มี สอง สีนะครับ มีเหลืองกับเทานะครับผม เทาแลมโบแล้วก็เหลืองตัว Bumblebee นะครับ สองตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท อ่า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะ Mint Bob หก อ่า Mint Bob หก ตอนนี้มี สาม สีนะครับ มีไทเทเนียม อันนี้คือไทนะไม่ใช่ดำนะ เห็นไหมเป็นสีไทเทเนียม อ่า ตัวเขียว เขียวอะไรเดียเขียวชาเขียว เขียวสังขยา อยากให้เป็นเขียวอะไรก็เป็นเขียวนั้น <laughs> อ่ะมีไทเทเนียมเขียว แล้วก็ตัวเหลือง Bumblebee คันสุดท้ายนะครับผม ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ มีอยู่ สาม สีนะครับผม สนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ Dahon Boardwalk มันอย่างที่ผมบอกอะว่าให้ตายยังไงมันก็ฮิต ให้ตายยังไงคนก็ซื้อ เพราะว่าอะไรกับเขาคนที่ซื้อ Dahon เนี่ยต้องบอก Dahon Boardwalk เนี่ยเขาไม่สนใจเรื่องอะไหล่แล้ว ต้องบอกไว้ก่อน เขาสนใจเรื่องหน้าตา มันสวย ผมก็ยังชอบเลย ผมก็มี คือผมมีสองคันด้วย ออกคันหนึ่งให้แฟนปั่นอีกคันหนึ่งผมปั่นเอง <laughs> อ่ะโอเค Dahon Boardwalk หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท มีอยู่สามสีนะครับ อันนี้สีน้ำเงิน เวลามันอยู่มืดๆแล้วมันจะออกสีดำนะตัวนี้ อ่า แต่จริงๆสีน้ำเงินนะครับผม สีดำ อันนี้คือสีดำนะ สีที่เรียกว่า Galaxy Stone เนี่ยแหละ แล้วก็สีน้ำตาล อ่า ขึ้นอยู่กับชอบสีไหน ตอนนี้มี สาม สีเท่านั้น สีอื่นหมดเกลี้ยง ก็ต้องรอสีใหม่ๆเข้ามาในอนาคตนะครับผม แต่ตอนนี้มีอยู่ สาม สีเท่านี้นะครับ Dahon Boardwalk หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท อ่ะ Dahon Speed พี แปด นะครับผม มี สาม สีเช่นกัน เป็น chromoly ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีสีดำ สีแดง แล้วก็สีเหลืองนะครับ แล้วแต่ว่าอยากจะจัดสีไหนนะ ตัวนี้แบบเป็น chromoly แล้วก็ปั่นนิ่มมากๆ แปด speed work เลย work เลยทีเดียวล่ะสำหรับตัวนี้ Dahon Route นะครับ ตอนนี้เหลือแค่สีเดียวนะ ก็สีอื่นๆก็คงตามๆมาในช่วงปลายปีหรือช่วงต้นปีหน้านะครับ แต่ตอนนี้เหลือแค่สีเดียว สีแดงคันเดียวเท่านั้นนะครับผม อ่ะ ถัดมา Dahon Horizon Dahon Horizon เอ็กซ์ ซี เนี่ยตัวนี้เนี่ย แตกต่างของปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วเนี่ย Dahon Horizon เนี่ยเป็น แปด speed ตัวนี้ เก้า speed นะ Dahon Horizon เอ็กซ์ ซี มีขาวดำแดงราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ขึ้นอยู่กับสนใจสีไหนนะครับผม Frappe Fika Frappe เนี่ยมีสีใหม่เข้ามานะ คือสีครีมตัวนี้นี่ หลายคนน่าจะยังไม่เห็น เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปเลยสีครีมตัวนี้ แต่สีครีมตัวนี้สวยดูแบบ ดูดูน่ารักอ่ะ ผมว่าผู้หญิงน่าจะชอบนะสำหรับสีนี้ อ่า สีมันดูดีอยู่ อ่า ราคาน่ารักเหมือนกัน แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท น่ารักมากราคานี้ อ่ะ Rovers นะครับผม Rovers Rovers เนี่ยเป็น จักรยานพับสัญชาติอังกฤษ ผลิตใน China <laughs> ไม่ใช่ China นะ China <laughs> อ่ะผลิตในจีนแน่นอนแหละ Rovers อ่า หลายๆคนก็รู้อยู่แต่จริงๆแล้วไอ้ที่ผมแซวๆผลิตในจีนเนี่ยทุกคันที่ผมพูดมาทั้งหมดอ่ะผลิตในจีนหมดนะ <laughs> ผลิตในจีนหมดนะอ่ะ ตัวนี้ Rovers นะครับผมเจ็ด speed หน้าตาดูคลาสสิกสวยงาม ตัวนี้อ่า มีบางคนมาเรียบร้อยแล้วด้วย และที่ผมชอบที่สุดกับ Rover ตัวนี้คือเบาะ ใครที่เอาไปปั่นแล้วบอกว่าเบาะแข็งทนเอาหน่อย <laughs> เพราะว่าเบาะมันสวยอ่ะ ดูดิ เบาะมันสกรีนออกมาแบบหน้าตาดูดีมาก อ่ะ นี่คือโรเวอร์จักรยานพับ และราคาตอนนี้เป็นราคาเซลล์นะ จาก เก้าพันห้าร้อย บาท ตอนนี้ขายอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท หมดแล้วคือหมดเลยนะโรเวอร์หมดแล้วก็คือหมดเลยจริงๆ อ่ะ Bagger Mocha นะครับผม Bagger Mocha ตัวนี้เป็นราคาเซลล์เช่นกันนะ Bagger ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะ เก้าพันเก้าร้อย บาท อ่ะสนใจก็ทักมาได้นะครับผมสำหรับ Bagger Mocha ตัวนี้ อ่ะ ถัดมามีอันไหนอีก อ่ะให้ดูคือไอ้พวกที่จอดจอดอยู่ที่เนี่ยไม่ได้ขายนะครับผมส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นรถเซลล์อ่ารถไม่ใช่รถโทษที่พูดผิดอ่ารถ service อ่ารถ service เกือบทั้งหมดเนี่ยไอ้ที่มันมีแปะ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 อยู่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นรถ service เกือบทั้งหมดอ่ะถัดมาจะมีคาเซ่มาชินะครับคาเซ่มาชิเนี่ยสิบ speed นะอ่าสิบ speed ดิสเบรกเฟรมซ่อนสายลบรอยเชื่อมให้ทายราคาเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท <laughs> หมื่นต้นๆได้สิบ speed ไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนี้อ่ะ ดีซีโร่นะครับผมดีซีโร่ยังสั่งได้อยู่ทั้งสองสีนะสีเงินแล้วก็สีแดงนะครับผมแดงมันจะเป็นออกแดงแสดหน่อยๆนะอ่าตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม อ่ะแล้วก็ Giant Giant จักรยานเด็กจะมี สอง รุ่น รุ่นแรกจะเป็นตัว สิบหก นิ้วที่ออกคล้ายๆกับ บี เอ็ม เอ็กซ์ ตัวนี้อยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะ แล้วก็ที่เป็นเหมือนกับเสือภูเขาเด็กตัวสีเทาเนี่ย ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ผมมี Dahon Wiz Evo มือสองมา สนใจทักมานะ ราคาเล้าจริงๆ <laughs> ราคาเล้าจริงๆ ตัวนี้ถ้าเกิดสนใจทักมาได้นะครับ สภาพเนียบมากๆ อ่ะ ดูนี่ดีกว่า แต่ก่อนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ พอต้นคริสต์มาสมันมา ก็อยู่ตรงนี้ แต่ตรงนี้ผมว่ามันสวยดีนะ เปิดกระจกเปิดประตูเข้ามามันก็จะเจอคันนี้เลย โทมาซินี่อ่า โทมาซินี่มินิทีอ่าโทมาซินี่มินิที สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท มันเทพตรงไหนเหรอ มันเทพสิ แค่เฟรมก็แสนกว่าแล้วอะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ก่อน เฟรมก็แสนกว่าแล้ว มันสวยนะครับ มันสวยคันนี้สวยจริงๆ อ่า ใครที่สนใจก็ทักกันเข้ามาแล้วกันนะ อ่ะ ต่อตัวถัดมาคือ Strider นะครับผม Strider รุ่นสปอร์ตนะ Strider รุ่นสปอร์ตตัวนี้อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เป็น balance bike สำหรับน้องๆ หนูๆ นะครับ มีหลายสีให้เลือกอยู่นะ อ่า คราวนี้ใกล้กับเทศกาลของขวัญแล้ว คิดอะไรไม่ออกก็มาจับตัวนี้ได้นะครับผม อ่า โชว์เลโก้ให้ดูหน่อย นี่อันนี้ไม่ได้ขายโชว์อย่างเดียว <laughs> อ่ะโอเค ล้อผมมีให้เลือกตึมมากๆนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมเข้าไปดีกว่า อ่ะ ล้อไลโปนะครับผมขอบสูงนะ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม อ่ะถัดมาจะเป็นล้อ Kfun นะครับ Kfun เนี่ย สี่ศูนย์หก นะ ตัวนี้ สามพันเก้าร้อย บาทนะ เป็นตัวเริ่มต้นที่น่าสนใจเลยทีเดียว ลื่นกว่าล้อเดิมเยอะ แล้วก็ราคาไม่รุนแรงนะครับ อ่ะถัดมาจะเป็นล้อ Euro หก นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวขอบสูง ดิสเบรกไหม ดิสเบรกอ่ะ ตัวนี้ดิสเบรก V เบรกก็มีนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกพัน อ่า เท่าไหร่นะ หกพันห้าร้อย บาทนะครับผม ล้อ Kfun เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ อ่าริมเบรกนะ ดิสเบรกก็มีนะครับผม ล้อ Kfun ดิสเบรกเนี่ยอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทเหมือนกัน อ่ะ ถัดมาล้อ Euro หก ตัวนี้สีเงิน อ่า หกพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับผม อ่า ตัวนี้จะเป็น อ่า ริมเบรกอย่างเดียวนะ ถ้าเกิดสีเงินจะไม่มีดิสเบรกนะครับผม Kfun สีเงินสวยไหม ผมว่า Kfun สีเงินนะสวยมาก <laughs> เหมาะสำหรับ Boardwalk มากๆเลย ใครที่มี Boardwalk อยู่อยากเริ่มต้นล้อสักคู่หนึ่งเนี่ย ตัวนี้เลย สามพันเก้าร้อย บาทนะอ่ะ ตัว ถัดมาก็คือล้อ Light Pro อ่ะตัวนี้จะเป็น Light Pro อ่าสามสี่เก้าอ่าสิบหก สามสี่เก้านะครับผม สิบหก สามสี่เก้า ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ อ่าเท่าไหร่นะ ห้าพันห้าร้อย บาทอ่ะ ห้าพันห้าร้อย บาท สิบหก สามสี่เก้า ใครอยากอัพพวก Boardwalk สิบหก นิ้วหรือ Dahon D Zero จัดตัวนี้ได้เลยสวยแน่นอนอ่ะ ไปกันต่ออ่ะล้อสิบหกขนาดมาตรฐานอ่ะสิบหก สามศูนย์ห้าก็มีนะเนี่ยมีของเคฟัน สามพันเก้าร้อย บาทอ่ะเหมาะสำหรับคันไหนเหรออย่างเช่น อ่าฟิก้าอาราบิอ่า อ่าอะไรอีกอะ ตัว Dahon Curve นะครับผม Dahon Curve ฟิก้าอาราบิ Dahon Boardwalk ใส่ได้เลยนะพวกนี้ Dahon Boardwalk สิบหก นิ้วนะพวกนี้ใส่ได้เลย ล้อคาร์บอนขอบสูงโจเซฟคูแซกอ่า สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะตัวนี้อ่าตัวนี้ถัดมาเป็น Dahon เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ล้อ Light Pro เคฟันล้อตัวนี้สี่ห้าหนึ่งนะครับสี่ห้าหนึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่อ่า สามพันเก้าร้อย บาทเช่นกันนะครับอ่ะ มีเสียงเพลงอะไรข้างนอกอ่ะตัวนี้โจเซฟคูแซกอลูอ่ะตัวเชฟซูแซกอลูตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะขอบเตี้ยสี่ห้าหนึ่งแต่ว่าความไหลลื่นเนี่ยสุดๆเลย โหโปรโมทวันลอยกระทงกันน่าดูช่วงนี้ <laughs> อ่ะถัดมา อ่า อีโรซิกเดี๋ยวก่อน อ่ะผมรอคลิปโปรโมทวันลอยก็ไม่ใช่คลิปโปรโมทรถโปรโมทวันลอยกระทงผ่านไปก่อน <laughs> อ่ะตัวนี้คือล้อ อีโรซิกนะครับผมขอบสูงตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะล้อ G Pro วัน อลูตัวนี้อย่างหล่อเลยลื่นมากๆนะครับตัวจริงลื่นมากๆตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะอ่าไลโปตัวนี้ขอบสูงสีทองใครอยากแต่งแบบเท่ๆหน่อยอ่ะตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ไลโปตัวท็อปก็มีนะตัวนี้จะเป็นซี่แบนลูกปืนเอนดูโรตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมอ่า ถัดมาก็จะมีล้อของ ตัวนี้จะเป็นอะไรนะ อ่าคาร์บอนสามก้านนะครับผมของ G Pro วันนะตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่าแล้วก็ล้อคาร์บอนสี่ห้าหนึ่งตัวนี้ริมเบรกนะตัวนี้ราคาอยู่ที่อ่าตัวนี้เป็นของวิปตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ เบาะนะครับผมก็เราก็ยังมีเบาะ Brooks เหมือนเดิมนะ ก็จะมี บี สิบเจ็ด อ่า สี่พันหนึ่งร้อย อ่า สี่พันหนึ่ง เดี๋ยวก่อน สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับผมอ่าจะมี บี สิบเจ็ด Craft ห้าพันสี่ร้อย มีตัว อ่า Swift อ่าตัว Brooks Swift อยู่ที่ หกพันสี่ร้อย นะครับผม มี ซี หกเจ็ด อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวนี้นะ ตัวใหญ่ๆ เท่มากๆอ่ะมี ซี สิบสาม ด้วย ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับผม พวกนี้ก็ยังมีของอยู่นะ Brooks แต่อยากให้ดูตัวนี้ก่อน ของเพิ่งเข้ามาเพิ่มนะครับผมของเพิ่งเข้ามาเพิ่ม มันคือเบาะอารยา เบาะอารยาเนี่ยนิ่มมากๆ packaging มันอาจจะดูแบบไม่ได้สวยหรูนะ มันใส่ถุงพลาสติกมาอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นเบาะที่นิ่ม เหมาะสำหรับใส่อะไร Boardwalk แน่นอนอ่ะ หลายๆคนชอบ complain เนอะว่าเบาะ Boardwalk มันไม่ค่อยนิ่ม ตัวนี้นิ่มแน่นอนนะครับผมเบาะอารยามีสองไซส์ด้วยนะ มีใหญ่กับเล็กหน่อยนะครับผมอ่าแล้วแต่คนจะชอบแล้วนะอ่ะตัวนี้เบาะรีเมดนะครับผมเบาะรีเมดเนี่ยจะเน้นนิ่มอ่ะเป็น memory foam อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดู เนี่ย นิ่มนิ่มมากๆเบาะรีเมดราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เบาะ ดี ดี เค รุ่นสุดฮิตเลยตัวนี้ หกร้อยห้าสิบ บาท คือต้องบอกว่าเบาะ ดี ดี เค เนี่ยเป็นเบาะที่นั่งสบายเป็นเบาะเจลนะครับผมตัวนี้จะเป็นเจลอ่ะแล้วก็ ดี ดี เค รุ่น Comfort ตัวนี้เป็น Memory Foam เหมือนกันนะ Comfort Plus นี่สังเกตดูนะ เดี๋ยวผมกดลงไปให้ดูนะ ดูนี่ นิ่มนิ่มมากๆ เบาะพวกนี้ผมเน้นนิ่มนะ <laughs> นิ่มสบายสบายก้นนะครับผมอ่ะ ใครอยากที่จะแต่งวินเทจหน่อย ผมเชียร์ตัวนี้เลย สีขาวสวยมากๆ ตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทของ ดี ดี เค เหมือนกันอ่ะเบาะ Dahon รุ่น Giant ใครบอกว่า อยากได้เบาะใหญ่ๆ ใหญ่พอไหมเนี่ย โคตรใหญ่เลยตัวนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทอ่ะ ถัดมาก็จะมีพวกไฟไฟเนี่ยก็มีหลายตัวนะครับ มี แอม หนึ่งร้อย อ่า อันนี้ของ Cat Eye ก่อนแล้วกันนะ แอม หนึ่งร้อย เนี่ย ผมว่ากำลังสวยนะกำลังสวยน้ำหนักก็ไม่ไม่หนักอะ่ะ น้ำหนักเบาราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ แอม สี่ร้อย นี่เป็นตัวที่ผมขายดีอยู่ เพราะว่าไฟสว่างมากๆ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับผม อ่า แล้วก็ชุดไฟ ชุดไฟเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ แอม สี่ร้อย คู่กับตัว Rapid Micro ไอ อย่าดิ้นสิ อ่า นี่แอมสี่ร้อยคู่กับ Rapid Micro ตัวนี้สว่าง สว่างเลยอ่ะ ตัวชุดไฟตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ชุดไฟแบบประหยัดลงมาก็จะเป็นตัวแอมร้อยคู่กับ วิสหนึ่งห้าศูนย์นะครับผมตัวนี้ก็ดีเช่นกันนะ แล้วแต่ว่าเราจะไปตัวไหนยังไงกระดิ่งของน็อกก็ยังมีของอยู่นะครับผมอันละ สี่ร้อย บาทสวยงามหน้าตาดูดีคลาสสิก เอามาผมไม่รู้ขายไปกี่ตัวแล้วอ่ะผมว่าขายเป็นร้อยกว่าตัวแล้วอ่ะคือกระดิ่งอ่ะต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นอ c เซสซอรี่ที่บางคนก็ใช้บางคนก็ไม่ใช้อ่าหลายๆคนไม่ใช้เพราะว่าหน้าตามันน่าเกลียดเวลาติดอยู่ <laughs> ติดอยู่นี่มันไม่สวยแต่กระดิ่งน็อกมันทำออกมาได้สวยมันเนียนมากเวลาใส่แล้วดูดีนะครับผมอ่ะที่ใส่มือถือก็ยังมีของอยู่นะตัวนี้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมของอ่า Dahon นะอุปกรณ์เครื่องชุดเครื่องมือ Dahon ก็มีอ่าสายล็อกของ Dahon ก็มีนะครับผมอ่ะ ถัดมานี่ก็จะเป็นตัว อุปกรณ์ตัวใหม่ที่ผมทำคลิปลงไปเมื่อไม่นานมานี้ตัวนี้ดีมากๆไอตัว ตัวเขาเรียกหัวไอตัวด้ามจับเนี่ยเป็นหัวกอกแกกหัวกอกแกกแกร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 กได้เนี่ยมันล็อกได้ เจ๋งมากๆตัวนี้เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะแล้วมันทำซองมาได้แบบดีดีเลยอ่า ถัดถัดมาไปเรื่อยๆ ของส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะมันก็จะมีเนี่ยของที่เพิ่งเติมสต็อกเข้ามาจะเป็นบันไดอ่า เอ็ม เค เอส เอฟ ดี เจ็ด เอฟ ดี เจ็ด เข้ามาแล้วอ่า เอฟ ดี เจ็ด เข้ามาแล้วตัวนี้อันคู่ละนะคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาท มีทั้งสีเงินแล้วก็สีดำนะอ่าแล้วก็ ปลอกแฮนด์รุ่นยอดนิยมของ Psychovation หลายๆตัวเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับของ Psychovation ตัวนี้อ่าตัว grip ตัวนี้เนี่ยมันชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้ว <laughs> Natural Comfort อ่า Natural Comfort เนี่ยตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบ บาทเป็นปลอกแฮนด์ที่ราคาแบบน่ารักอ่ะบอกตรงเลยราคาน่ารักตัวนี้รุ่น Trailcomp Grip อ่า Trailcomp Grip เนี่ยจะออกค่อนข้างแบบ แน่นๆหน่อยๆนะจะไม่ได้แบบเน้นนิ่มแบบว่านิ่มเวอร์มากนะครับผมอ่าแต่จับแล้วรู้สึกเลยว่าแบบมันเข้ามือมากตัวนี้อยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบนะครับตัวปลอกแฮนด์ Psychovation ตัวรุ่นยอดนิยมมากอะตัวเนี้ย <laughs> ใครจับแล้วตายทุกคน <laughs> ซื้อทุกคนตัวนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรุ่นโทโมฮอคนะครับ ใหญ่จับสบายนิ่มมือ perfect อะตัวนี้อ่ะ แล้วก็มี Tomahawk Light จะเป็นโฟมจะมีเขาเรียกว่ามีที่พักมือนะครับผมจับสบายๆและน้ำหนักอย่างเบาเลยตัวนี้ตัวนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบ บาทนะอ่ะ บันไดของเออร์กอนใครที่บอกว่า อ่าเรียกว่าไงนะตัว บันไดเดิมเนี่ยมันชอบทิ่มขาอ่าตัวเออร์กอนตัวนี้เนี่ยไม่จิกขาแน่นอนแต่ไม่ลื่นนะเพราะผิวเนี่ยเหมือนกับกระดาษทรายอ่ะ พอจับลงไปเนี่ยเกาะเท้าแน่นอนนะครับผมอันนี้กล้าการันตีว่าไม่ลื่นแน่ๆอ่ะ ใครอยากจะแต่งคาร์บอนผมก็มีให้นะตัวนี้เป็นอ่า อะไรอะหลักอานของ G Pro วัน นะครับผมหลักอาน G Pro วัน เนี่ยตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะแฮนด์ G Pro วัน คาร์บอนนี่ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมอ่ะ แฮนด์นี้มีตัวเลือกให้ค่อนข้างที่เยอะนะแฮนด์ยกแฮนด์ตรงแฮนด์คาร์บอนมาเลือกกันได้ที่ร้านอยากดูตัวไหนบอกผมได้นะครับอ่ะ ส่วนอุปกรณ์ชิมาโน่ผมมีตึมมากเลยอ่ะ อ่าจะเอาให้ดูยังไงดีเยอะมากๆเยอะมากๆอ่ามีให้แต่งตั้งแต่ เจ็ด speed แปด speed อ่าเก้า speed สิบ speed สิบเอ็ด speed มีหมดนะครับผมแล้วแต่เราจะไปทิศทางไหนอ่า เฟืองโซ่อะไรพวกนี้ผมมีครบนะครับผมอ่ามือเบรกก้ามเบรกมีหมดอ่าแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราจะไปทิศทางไหนนะสำหรับชิมาโน่นะอ่ะแล้วก็ด้านนี้ก็เป็นพวกอะไหล่ทั่วไปแล้วเอาไว้ซ่อมอ่าอย่างเช่นทั่วผ้าเบรกอะไรพวกนี้นะครับผมอ่าผ้าเบรกเนี่ยหลายๆคนถามว่าผมใช้ยี่ห้ออะไรที่ขายที่ร้าน ผมใช้ของ Alligator นะ ผมว่าเบรกหนึบสุดๆแล้วสำหรับตัวนี้เนี่ยไม่แพงด้วยเนี่ยตัวหนึ่งอยู่ที่สอง อา อันนี้หมายถึงว่าใช้แค่ คือจักรยานหนึ่งคันเนี่ยเราใช้สองคู่นะอันนี้ผมเรียกว่าเป็นคู่แล้วกันคู่หนึ่งอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทอ่า ไม่แพงแล้วก็ดีมากๆนะครับผมสำหรับตัวนี้ อ่ะมันใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะมันใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมันเป็นเทศกาลที่ผมชอบส่วนตัวแล้วผมชอบเทศกาลนี้มากมันเหมือนกับว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะเราก็จะได้ของขวัญในช่วงปีใหม่เนอะผมจะได้ของขวัญสองช่วงเนอะอ่าปีใหม่กับวันเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงเทศกาลนี้ที่ไรเราก็มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากที่จะจัดต้นคริสต์มาสขึ้นมาหน่อยผมก็จะจัดมาแล้วก็มีการแจกของขวัญให้เด็กๆบ้างถ้าเกิดว่ามาที่ร้านนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ผมว่ามันมีอะไรอีกหลายอย่างแหละในรอบร้านที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับผม พูดถึงทุกชิ้นก็ไม่ไหวเนาะ <laughs> มันเหนื่อยมันเหนื่อยแบบพวกยางพวกอะไรพวกเนี้ยทักเข้ามาได้อยากเห็นอะไรอยากดูอะไรทักเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ยังไงก็ ขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้สนใจสั่งซื้อจักรยานเข้าไปดูที่ bike ขีด garden dot com ได้นะ bike ขีด garden dot com ตอนนี้เรามีเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเข้าไปดูในนั้นได้นะครับอ่ะหรือเราจะไปดูใน อ่า Facebook ก็ได้แล้วแต่ทักเข้ามาได้ใน Facebook ใน ไลน์ นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ถึง หนึ่งพัน ล้านล้านล้านซับให้เร็วๆ